เฮ็ดนาเฮ็ดนาอยู่ซื่อนี่ล่ะเอาไปเอามารถเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวจั่งได้มันก็บ่ได้อยากได้กินปานใดได้กินแต่ข้าวเฮ็ดหลายๆอย่างกันปนกันไปมันเป็นอาชีพเสริมของเฮานี่เอาไปเอามามันก็สิเป็นหลักแล้วหลักกว่าเขาได้เงินดีกว่าเขาเด้นี่
แม่นบ่แม่
แม่นเขาได้ขายปีละเทื่อ
อันนี้ขายอยู่เบิดปี
แม่นมาลองมาแกงมาเขาก็เงินให้แล้ว
โอ
บ่แม่นว่าแต่เนี่ยอยากเนี่ยกินเนี่ยได้ขายเบิดว่าแต่เฮ็ดกินนั่น
้ ที่ได้หลายพันอยู่ตัวสนั่นนี่
ไว้
ปลูกแค่อ้อเจาะนี่
ก็บ่ว่าแล้วก็พายางต้มไปนี่บ้านได้เบิด
เนี่ยว่า
มีแต่เงินตะค่ำได้อยู่เนี่ย
ว่าว่าเป็นแต่ผมเมื่อยน่ะ
โอ้ยแต่จะไปหลายแม่ อยากให้ส้ม
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บานิวสีผ้ามาเบิงศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ พิกัดบ้านหวายตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรครับ แปลงนี้บ่ธรรมดาเดี๋ยวรับรางวัลมากไม้กายกองมาพ่อกับเจ้าของแปลง คุณแม่น้อยสวัสดีครับแม่น้อยครับ
นี่ค่ะ
ครับผม เอาแม่น้อยครับ
อัน
ครับ
ค่ะแม่น้อยแม่น้อยเป็นเจ้าของศูนย์เจ้าของสวนก็คือก็คือนางวิมานอำพลพงษ์
จักปีแล้วแม่
หอยเฮ็ดมานี่เป็นสิบปีเด้
เห็นมันนี่สิบปีแล้ว
จ้า
โอ้
เฮ็ดมานี่สิบปีแล้ว
มองนี่เป็นเป็นยังไงแม่นี่นี่นี่ปลูกหยังเนี่ย
อันนี้คือผักแป้นยายปลูกผักแป้นไว้ศูนย์เรียนรู้ไว้เดี๋ยวเขาเบิง
ครับ
เอาไปเอามาปลูกไปแล้วล่ะ มันได้เงินดี ตัดออกไปแล้ว มันก็ขึ้นมาใหม่เฮาบ่ได้ปลูกอีก
ปลูกเทื่อเดียว
จ้าปลูกเทื่อเดียวก็แล้วโลดตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่นี่คือยายตัดจังซี่เขาเจ้ากิโลละเศร้าบาท
โอ้พ่อแม่
กิโลละเศร้าบาท
เป็นผักอันผักพื้นบ้านที่คนบ้านเฮานิยมกิน
แม่นค่ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาไปคั่นส้ม
ไปคั่นส้มแล้วไปใส่ผัดไทย
ครับ แสดงว่านี่ห้วยเป็นเงินตั้งแต่ย่างเข้ามาเลยตัวนี้
ว่ามันอยู่เสร็จแล้วเป็นเงินตัวยางเขามาจังว่ามันหลายอันหลายแนวอยู่ในนี่มันผสมผสานกัน
<laughs> บริหารจัดการดีแห้งใส่แม่ใส่ปุ๋ยหยังมันคือเขียวดีเลยครับเนี่ย
โอ้ยยายก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหมักขี้ไก่เฮานี่ล่ะนี่
ครับ
ใส่ขี้ไก่
โอ้ เงยหน้าขึ้นนิดนึงนั่นกับบักฮุง
จ้า
เป็นเงินอีกแล้ว
เป็นเงินตัวนี้ก็บักฮง
ครับ พันหยังล่ะแม่
โอ้ยเพิ่นก็ว่าแขกนวลแขกดำออกมามันจักสายพันธุ์ขึ้นมาหมู่นั่นมาร่อนต้อนแต้นยายปลูกขึ้นมาเป็นหน่วยเบิด นี่ก็แห้งเป็นเงินกายยายกล้าขึ้นมานี่ก็ขายไม่ได้ไปตลาดแต่เจ้าก็มาซื้อน้ำเฮาเห็นแม่พันธุ์มันเตี้ย
<laughs> ว่าครับ
แม่น
เอาอันเอาหน่วยเอาหน่วยหน่วยสุกเพิ่นมากล้าขายอีก
ค่ะ
ครับผม
จังสีแล้วนี่ปลูกมนป้ามนดงไปในสวนก็มันเป็นสับกันไปจังสี่นี่มันก็มีหน่วยให้ยายเด้
ครับ เป็นเงินไปสู่หม่องสู่บอน
ค่ะย่างมานี่ก็จังซี่นี่กระดอกเยาบิลาย่ายเดี๋ยวนี้ตัวนี้มันฝนตก
บ่แม่
มันเลยตายมันเป็นเงินของเยาบิลานี่
ดอกหยังก็ เยอบิล่า
แม่นอันเยาบิลา
ครับดอกไม้สวยงาม
จ้าดอกไม้สวยงามก็คือเป็นเงินอันนี้ยังเป็นเงินดีย่ายก็เฮ็ดทรงเคอรี่เด้นี่
บ่แม่
เขาทายแล้วเขาก็ทรงขุด
ครับ
ขุดเป็นต้นคือใส่นี่เนี่ยคือสิประมาณขันทรงไปแล้วก็ร้อยห้าสิบนี่ใส่นี่
โอ้ต้นละบ่ครับ
แต่ว่า แม่น
เงาละ
เงาละต้นละ
เงาละร้อยห้าสิบ
แมน
มาอยู่นี่ก็สิได้หลายพันอยู่ตัวสนั่นนี่
ไม่
ปลูกแค่อ้อจ้อนี่
ก็บ่ว่าแล้วก็แมนเบิดแล้วผุนยางไปผุนคัตเตอร์เยาบิลาย่ายมีเบิด
<laughs> ครับ
มักกะเล็ด
มีแต่เงินเต็มพื้นที่
สร้อยทอง แมน
โอ้นั่นมองหันเพิ่นก็อัน หมาก
มา
หมากละมุด
บอกละมุดบอกมั่งกูย่ายก็ได้กินนี่มันเหลือตาเขานี่
หมากละมุดแต่ว่าบ่มีแต่ละมุดซื่อๆเมียแม่มีอันผักใส่พร้อม
เฮ้ยมันขึ้นแล้วขึ้นไปได้กินเบิด
มีผักใส่แล้วก็แม่ปลูกหญ้าแฝกไว้พร้อม
ปูหญ้าแฝกไว้
นั่นแม่เนาะ
ชนแมน
ครับ
มันก็อันอันนี้ดินอันอุ้มน้ำไว้
โอ้
ก็ซุ่มดน ตัวนี้
มังคุดก็มี
มังคุดก็มี มังคุดก็ได้กินหมากแล้ว
พ่อแม่
จ้า
อันอันหันไปหันกับอีหยังก็แม่พริกไทยเขาเอิ้นหยังดีปี
ดีปีกับแมน
ครับ
หันมาทางกับบักก้อนี่
ว่าแม่
ก้อนี่บักก้อลาดบักก้อมาเลย
บักกอก็มี
ก็ได้กินแมน
ครับ
โอ้มานี่แต่แนวกินเบิดดิ
โอ
วันกับมาเบิ่ง้แน่ดิ
ครับผม ของกินเต็มพื้นที่
แมนเอาไปทางไหนกับแมนออกไปทางกับแมนสาปลาเฮานี่กับปลา
ครับแม่น้อยครับ พื้นที่ทั้งหมดจักไรครับ
ยี่สิบแปดไร่
เฮ็ดเกษตรผสมผสานยี่สิบแปดไร่
เกษตรผสมผสานเกษตรนี่เป็นแปดไร่เฮ็ดหน้าเฮานั่นยี่สิบไร่
โอ
เดี๋ยวสิ้พายางส้มไปนี่บ้านได้เบิด
เนี่ยว่า
มีแต่เงินตะค่ำได้อยู่เนี่ย
ว่าว่าเป็นแต่ผมเมื่อยน่ะ
โอ้ยแต่จะไปหลายแม่อยากให้ส้มจะสิส้มของงาม มันจะไปอยู่
<laughs> บักซีดาแดงบักเขียบ
ที่ดาแดงดอกไม้เฮาดอกสวยงามอยู่ทางคุณ
บักเขียบโอ้อันนี้ว่าดอกไม้แพงๆแม่นี่
อันนี้มันเหลือตายดอกไม้มันแพงเฮาเยอะปีละมัน
เพิ่น เพิ่นเป็นดอกสีไหนครับ
นี่ค่ะมันหลายสีอยู่นี่ขาวส้ม
โอ
ขาว้ส้มแดง ชมพู
ทั้งนั้นก็บ่อปลา
ทางนี้ก็บ่อปลา
ครับ
บ่อปลา
ผักขะแยงในกระถาง
แห้งในกระถาง
มีบักอือมีอ้อย โอ้แม่น้อยครับ จุดจุดเริ่มต้นไปยังไดมายังไดคือได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานหลากหลายครับ
โอ้ยเริ่มต้นเขาก็ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าอยู่ซื่อนี่ล่ะเอาไปเอามารถ เฮ็ดแต่หน้าอย่างเดียวแห่งได้มันก็บ่ได้อยากได้กินปานใดได้กินแต่ข้าว ก็คิดว่าเฮ็ดหลายๆอย่าง หลายๆอย่างกันปนกันไปมันเป็นอาชีพเสริมของเฮาเนี่ยอาชีพเสริมยายเห็นบ่นี่ดอกไม้มื้อนี้ฮอดวันศีลเฮาก็ตัดไปวัด
ครับ โอ้ที่แรกที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม
แม่น
ครับบานเฮ็ดไปเฮ็ดมาปัจจุบัน
เฮ็ดไปเฮ็ดมาห่วยเอาไปมามันก็สิเป็นหลักแล้วหลักกว่าเขาได้เงินดีกว่าเขาเด้นี่
แม่นบ่แม่
แม่นเขาได้ขายปีละเทื่อ
โอ
อันนี้ขาย
้
โง่ไปทางเนาะ
อันนี้ขายอยู่เบิดปี
แม่นมาลองมาแกงมาเขาก็เงินให้แล้วเอาบอกฮงแน่ผลว่า ตื่นขึ้นมา
โอ้
ไปตองเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าก็เอาเอง
ตื่นขึ้นมาเขาขับมอเตอร์ไซค์เอาเงินมาให้แล้ว
แม่น
แม่น้อยเอาอันนี้ให้แน่อันนั้นให้แน่
แม่นได้ขายหอดจังสี่เด้อนี่
ได้ขายยังแม่
จังสี่ได้ขายดอกไม้ดอกหยังยายเฮ็ดสูงไว้
โอ
บ่แม่นว่าแต่เนี่ยอยากเนี่ยกินเนี่ยได้ขายเบิดว่าแต่เฮ็ดขึ้นนั่นน่ะ
้ ครับ
บ่ยังจักอย่าง
บักคุง บักพริก
ฮง บักพริก อันนี้
ต้นหอม
อันนี้หอมนี่ก็คือคือฝนมันก็จังซ้ำนี่แต่ว่าแห่งบ่ตายนี่คือเอิ้นผักหอม
ครับผม
ผักหอมแดงไงบ้านเฮา
โอ
โอ้มาทานก็มาขายป่านี่แล้วป่ามันก็มี
้ ยางมาหอดนี่มาขายปลาอีก
มาขายป่าอีกสักก่อน ปลาเลี้ยงยายเลี้ยงปลาสวยได้มันใหญ่ไว้
<laughs> โอ้บ่แม่
เลี้ยงปลาสวยใหญ่ไว้ไปท่านกิน
ปะ ครับ อืม
การค้าเขาเฮ็ดได้นี่
อบ
ขายเบิดทุกอย่าง
อบรมพักหนีธกส ครับอยู่หม่องนี้เป็นเป็นหม่องอบรมพร้อม
อันนี้คือฐานเฮ็ดน้ำหมักถึงหมูเฮาบ่ต้องไปซื้อ เฮาเฮ็ดเอาเองฉีดเองใส่ผักใส่เนี่ยใส่สวนนี่งามบ่ยายยายเฒ่าสองเฒ่าเห็นบ่ว่าเด้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดซอยนี่ยายสามารถเฮ็ดได้นี่
ครับ ปุ๋ยก็บ่ต้องไปซื้อเขา
แม่น
เฮ็ดดีแห้ง
นี่ก็คือฐานเฮ็ดน้ำหมักถึงหมูเฮาพื้นฐานปุ๋ยอินทรีย์ยาย
ครับ
เฮ็ดต้องเฮาต้องหมักซะก่อน นี่ก็แม่นแหนแดงคือกั้นล่ะนี่แหนแดงใหญ่นั่น
โอ โอ้งามเนาะแม่เนาะ ผักพายแหนแดงเลี้ยงไว้หมดเลย
เลี้ยงไว้ให้ปลาเฮามันจังบ่ได้ซื้อหัวอาหารตัวแล้วมันก็ใหญ่ไว้มันก็กินอันนี้
ครับบ่อนี่ปลาหยังครับแม่
อันนี้ปลา อันปลานิ่นก็มีปลาตะเพียนปลาสลิดปนใส่กันว่าสิปลูกไว้เอาเลี้ยงไว้ตะเบิงตะส้มนี่
ครับผม โอ้ แม่น้อยครับ ปีแรก ปีแรกที่แม่เริ่มเฮ็ดนี่แม่เริ่มเฮ็ดจากจักไรครับ
ก็เริ่มเฮ็ดแต่หน่อยๆแต่ย่ำน้ำผู้สาเฮาเนี่ยกลนสาขึ้นมาแล้วก็ปลูก หน่อยๆซ้ำนี่ล่ะปลูกไปปลูกมาห่วยมันก็ เป็นเงินเป็นทองมันก็ดีตัวละปลูกแล้วว่าเด่นสีบานสีจ้านอปลูกกล้วยมันดี ปลูกแนวอื่นไม่ได้ดูแลตัวละนี่ผู้เฒ่าคือเฮานี่ปลูก พวกกล้วยไว้นี่
ครับ ปลูกไปปลูกมาเฮ็ดจังไดคือได้ขยายบัดนี้ครับ
ที่ตะปูอยากได้หลายปลูกมันก็ขยายแล้วก็เพราะว่าเห็นเห็นรายได้ของมันแล้วนะยายเห็นรายได้แล้วก็เลยอยากขยายไปเรื่อย
บ่ครับ
แม่น
เอาแม่เฮ็ดโดนปานใดแม่จังเริ่มมีรายได้ครับ
เฮ็ดทุกปีเฮ็ด ราคาปลูกกล้วยมันนี่เฮ็ด นี่แหละปีที่สี่
อืม
ปีที่สี่ก็บ่แม่นได้สุดเทียนี่ก็ไปเรื่อยๆแม่นบ่ เขาพื้นที่เขาก็ ตะกี้เฮ็ดอ้อยคั้นน้ำอยู่หันก็ลดอ้อยคั้นน้ำลงเพราะว่ามัน กล้วยนี่มันได้หลายกว่าอ้อยอยู่แล้วพ่อใหญ่ก็เลยพามาปลูกกล้วยนี่
ครับ
บ้านนี้นอมันนี่ก็ได้ขายยายก็บ่ได้คนเด้มันเฒ่าล่ะ เขาก็มากวนเอาสิบบาทถ้าเอาแต่เงินอย่างเดียวใหญ่
บ่ครับ
จะเบิ่งตีแต่ตอนนั้นน่ะ เขาเจ้าก็มากวนเอา
ได้ขายทั้งใบทั้งหน่วย
แม่น
ทั้งหนอ
นั่งนอ
โอ้ มีทุกอย่างเลย
นี่มาอ้อมมานี่ยายก็สิพามาเบิ่งอันมา ขายซุ่ม ชะอมผักขาเฮานี่
ครับ
แม่นเบิดงอมานี่
แสดงว่าอยู่นี่มีทั้งอันรายได้แบบรายวัน
จังซี่ก็ได้ขายเด้อเพราะว่าเฮาเฮ็ดโชว์เฮ็ดหยังกระดอกกระเจียวบ้านเฮาเด้อบ่แม่นบ่แม่นอันสายเพชรสายน้ำผึ้งเด้นี่
ครับ
อันนี้ของอยู่หน้าเฮาผู้น้องคนก็เอาถิ่มแล้วนี่แต่หน้าเฮาเนาะ
โอ้
เฮ็ดถุงอยู่ในหันเอาเฮ็ดหยังถึง
หวายปลาหวายก็มี
ไว้ไว้แล้วไปทอมไว้มันก็ ให้มีเบิดทุกอย่างได้อยู่นี่มังคุดละมุนลำไยมีเบิดตกสุ่มโออยู่หันก็บ่ทายให้ยายเนาะ
โอ
มียางละต้นก็ว่ามีตัว
้ ครับ แม่น้อยมีอันสาทั้งหมดจักหน่วยแม่
มีสี่หน่วย
สี่หน่วย
มีสี่หน่วยคือบ่อพัฒนาที่ดินมอพ่อที่สถีใหม่อยู่พูนหน่วยที่หา
ครับ
อยู่ผลไล่กลัวอันสาหน่วยมันใหญ่
สี่สี่หาหน่วยนี่ขุดเองจักหน่วยครับ
มีตาบ่ได้ มีตาอันสาอันโครงการเพิ่นมีแต่สาพัฒนาที่ดินเพิ่นมาเฮ็ดให้
มีแต่สาฟรี
สาสมทบแม่น
แม่แสดงว่าถ้าพี่น้องผู้ใดบ่มีเงินจกสาก็สามารถเฮ็ดเกษตรได้ที่สันนะ
เฮ็ดได้มันมีทุก มันมีไปทุกตำบลทุกอำเภอเด้ล่ะ
ครับ
สาอันสองพันหาสมทบเพิ่นอันสาบ่พัฒนาที่ดิน
โอ
เฮ็ด้ไว้มันก็ดีกับปลูกเห็นบ่นี่
ครับ มีอันรีสอร์ทพร้อมบ่แม่เนี่ย
แม่น มาพักพร้อมนี่แล้วคันยายเมื่อยยายก็นอนอยู่นี่แหละย่างไปย่างบ่ฮอดเฮือนเฮาก็นอนอยู่นี่
<laughs> มักโอ้เบิ่งเพิ่นเพิ่นออกแบบดีแฮงนี่
จังซี่ล่ะปลูกไว้เทื่อเดียวเฮาอยากก็ได้กินไผไปไผมากล้วยเฮานี่ ก้นออกแล้วมันก็ขึ้นก้นออกแล้วก็ขึ้นน่ะเดี๋ยวหนูขายใบก็ได้ขายเข้ามาตัดเอาเอง
ครับ
ยังว่ายายว่าเฒ่าแล้วบ่ต้องปลูกแนวอื่น
บักบักฮุ่งนี่แม่ครับ แม่ก็สิปลูกเรื่อยๆบ่ครับ ผมเห็นมีหลายรุ่น
แม่น กามองได้ว่างให้แกเทศไปเสียไปกับปลูกไปน้ำ
ครับ
ปลูกไปคือดอกไม้นี่กินมื้ออื่นนี่มื้อนี้ก็เป็นวันศีลล่ะมื้ออื่น มื้ออื่นก็เป็นวันศีลยายก็ต้องเก็บจังซี่
อันนี้เขาเอิ้นดอกหยังก่อนแม่
อันนี้คือสอยทอง
ดอกสร้อยทอง
ดอกสอยทอง อันนี้คือคัตเตอร์นี่คัตเตอร์นี่
ครับ
นี่เที่ยวไว้คน
ขายได้ขายเมื่อปีบ่แม่ดอกไม้นี่
ไม่ ขายเบิดปีเด้
ครับ แม่ขายจักบาท
เพราะว่ายายเฮ็ดก็มีแต่เป็นมัดซุ่มจังซี่เคยเป็นมัดละสิบบาท
โอ้ครับ
เป็นมัดบาทถ้าต้นน้อยมันยายก็เฮ็ดใส่ถุง
ดีกว่าสิปล่อยอันพื้นที่ว่าง
จ้า
ครับ ข้างนอกมีบักพร้าวสั้นที่สองนี่ก็มีผักขา นั่นไหมเนาะ
มีเบิดทุกอย่างแม่น
นี่ก็เป็นเงิน
นั่นมา
นะครับ เขามาอีกจังหน่อยก็เป็นบักฮุง แต่ว่าสั้นในสุดแม่แล้วก็ปลูกอันดอกดอกไม้
ปลูกดอกไม้
ไปไปถ้าเก็บขาย ปีแรกแม่น้อยลงทุนหลายปานใดครับเพชรเกษตร
โอ้ย มันบ่ได้ลงทุนหลายแล้วเจ้าสิว่าแนวใดเนาะ มันบ่แม่นบ่ได้ลงทุนดอกเบี้ยหยังอันนี้มาเฮาก็มีอยู่แล้วเล็กน้อยเฮาก็คอย เอาออกมาแยกออกมาขยายไปเรื่อยๆ
ครับ อีหยังอีหยังพ่อเฮาเฮามีเฮาพ่อกล้าได้
เฮาเอาในเฮานี่ล่ะบ่ต้องซื้อเพราะว่ามันบ่ได้ซื้อเด้เพราะว่าของยายมีเบิดแม่พันธุ์ก็อยู่นี่
ครับ
ยายจะปลูกอิหยังยายก็ดึงของเจ้าของขยายเอา
โอ้
มาท่านก็กินแกงหน่อไม้บ่เฮามีเบิดแล้ว
มาฮอดนี่อยากกินแกงหน่อไม้มาฮอดนี่ก็ได้กิน
แม่นอันนี้ก็ดอกกระเจียวยายเมื่อท่านก็เป็นดอกกระเจียวทั้ง ดอกกระเจียวอ้อมไปพุ่นแล้ว
ครับผม เอาได้ข่าวว่าได้รางวัลนี่หยังแน่ครับแม่ แปลงนี่
โอ้ยแปลงนี้ มันหลายๆอย่าง
ครับ
มันหลายๆอย่างก็สิว่าเอาอย่างเนี้ยมัน
ได้หยังแน่เอาครับ
ได้เกษตรกรดีเด่น ของจังหวัด ได้มาสองปีปีนี้กับปีที่ที่สาม
ไอ้บันนี้นี่สรุปนี่คือแม่เฮ็ดก็สองคนก็พ่อ
แม่นเฮ็ดสองตายายนี่ล่ะ
ครับ โอ
มั้นก็บ่แม่นสิ แนวสิเฮ็ดยากเนาะ
ครับ
แดดมาเฮาก็ไปอยู่ห่มก็นอนเฉยอยู่ แต่เนี้ยมื้อแลงเย็นๆมาก็ลงมาก็มันเสียหญ้าเสียหยังเบิ่ง เมาเมื่อยได้นี่มีแต่ม่วน
ครับผม
มาเห็นสิ่งเห็นของสองตายายนี่เฮ็ดคือเฮ็ดได้เขาเจ้าว่า
อ่า ขนาด
ออกไปบ้านเทิงไห้เทิงหน้าคือเฮ็ดได้เขาว่า
โอ้ไผ่อันสร้างมนต์บ่ครับ
อันนี้สร้างม่น
ไผ่สร้างมนต์
มันก็บ่มีเวลามาแต่งเนาะ
เนาะนอแสบแห้งจังไหมเนาะ
แม่นสร้างม่นนี่มันอ่อนหวานดีคัก
ครับ นี่เป็นโซนหน้าเขาของคุณแม่
บ้านก็ไปเฮ็ดเบิ่งหน้าโซดหน้ามาเฮ็ดหน้า
สรุปนี่ก็คือเป็นไร่นาสวนผสม
แม่น
เนาะไม่หน่อยเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้ก็ไผ่กิมซุ่ง
แม่นไผกินซุ่ง
เนาะนอบักงามเลย
กินซุ่งกับบริเวณหน้าเฮาพุ่นละยี่สิบแปดไร่ขึ้นไปพุ่นพุ่นละมองเบิ่งกล้วยเบิ่งงาน
ครับ
สวนใหญ่พุ่นละพุ่น
คุณว่าสวนกล้วยแม่
แม่นสายน้ำหยด
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดคืองามแห้งเลยครับ
จ่อน้ำแม่ก็ใส่ระบบน้ำนี่
ครับ
ใส่น้ำโซลาร์เซลล์จ่อวัดถูกบ่ออยู่ในหันที่สองบ่ได้แม่ใส่
กล้วย แม่ปลูกกล้วยพันธุ์หยังนั่นครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าหมดเลยบ่ครับ
แม่น
จักไรครับแม่มองเฮ็ดกล้วยน้ำว้านี่
แม่ว่าไรกล้วยอยู่นอนน่ะเนาะเดี๋ยวไป
ครับ จักจักแม่ปลูกทั้งหมดจักต้นเนาะ
นอนได้บ่เฮาบัด
ครับ จักร้อยครับ คืองามแห้งแท้
มันสิหลายร้อยอยู่แล้วบนสิมีอยู่บ่สามสี่ร้อยนะทั้งเหลียวไปนะ
บ่ครับ
ยายก็บ่ได้น้าเบิ่งแล้วต้นละ
โอ้ ส สรุปแล้วก็คือเน้นกล้วย
เน้นกล้วยอยู่นี่
ครับ
อันนี้มายายก็ปลูกไว้เน้นปลูกไว้เบิ่ง
ย่าง เดี๋ยวเฮาบ่ย่างไปไกลดอกเดี๋ยวแม่สิเมื่อย
จ้า
นะแม่เนาะ
จ้า
แม่แม่เพิ่นย่างลวดลวดเดียวบ่ได้แม่เพิ่นต้องซัก
ย่างบ่ได้ยายก็ปวดขา
ครับเพิ่นปวด
เพราะว่าปวดขาคือเฮ็ดเวียกได้อันยายนั่งเอาเสียหญ้า
บ่ครับ
นั่งเอาแม่น
โอ
ข้าน้เอายายก็เสียหญ้าเอานั่นแล้ว
เอาสาดมาปูแล้วก็นั่งเสียหญ้าเลย
แม่
<laughs> เมื่อยแล้วก็นอนลงเลย
ว้ายนอนอยู่กันเป็นเรื่องหัวสวนเฮาก็ร่มรื่นดีแท้
ครับผม สรุปนี่แต่ก่อนก็คือเป็นหน้าทั้งหมดเนาะแม่เนาะ
จ้าตะกี้ก็เป็นหน้าเป็นหน้าแล้วบัดเพิ่นมีสามาให้
ครับ
เพิ่นมีโครงการโจกสามาให้ก็เลยโจกโจกมาแล้วเฮาก็ได้ ปลูกตัวละบานได้มีแนวอยู่แนวกินนี่
ตอนแรกตอนแรกไม่น้อยครับ ตอนแรกที่ตัดสินใจมาเฮ็ดแบบผสมผสานแม่คิดบ่ว่ามันสิดีปานนี้
โอ้ยก็บ่ได้ว่าแล้วเนี่ยยินแต่คนว่าคนว่าห่วยเบิ่งกันหน้าลองมึงกันหน้าคือว่าดีแท้ว่ะ ยายก็มาลองลองแล้วห่วย ว่าใหญ่ไผตัวใดมาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งโอ้ยดีคักดีกว่าเฮ็ดหน้าเด้อ
บ่แม่
เฮ็ดหน้ามันได้เงินได้ปีเดียวปีละเทื่อจะว่าบ่
ครับ
บอกโลกคูณหารแล้วมันบ่ได้ทอเฮามาขายอันนี้เด้ ที่ได้ก็คือได้ข้าวกินเฮานั่นล่ะ
โอ้ ครับ
อันนี้ว่ามาเฮ็ดอาชีพเสริมนั่นเห็นเอาไปมาโหเขาท่าเด้ได้หลายกว่าขายข้าวพุ่น
แม่นบ่แม่
รวมแล้วรอบปีมาเด้บ่ได้ลงทุนนี่หยังอยากปลูกเทื่อเดียวแล้ว
เอาปีบางหันได้หลายปานใดเอาครับ
คำนวณบ่
ครับ
โอ้ยขายกล้วยขายนี่เบี้ยหัวแตกมันก็ได้อยู่แล้ว เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นเดียวกันสิมาร่วมกันได้
ครับ โอ้ ปัจจุบันก็คือหมองนี้ก็สิเป็นหมอง ศึกษาดูงาน
แม่นเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
สามารถเบิ่งงานได้เพิ่นแห่งว่าจังว่าย้ายก็เฮ็ดอยู่นี่
ศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดยโสธร
บ่ค่ะศูนย์เรียนรู้สำหรับอำเภอเพราะว่ายโสธรแต่ละทุกจังหวัดมันจะมีทุกอำเภอ
ครับ
อำเภอละหนึ่งศูนย์
โอ้
อันนี้คือศูนย์ของอำเภอเลิงอำเภอเลิงนกท่าก็อยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกท่าจังหวัดยโสธรนี่คือศูนย์เรียนรู้
แต่ว่าศูนย์นี่ละดีกว่าหมู่
กะจักแล้วปฏิว่าอ้างของเจ้าของไก่เพิ่นมาเบิ่งด้วยตนเองจังหูจักต่างคนต่างศูนย์ไปศูนย์มันก็สิว่าดีซั่นบ่
ครับ เดี๋ยวสิว่าเขาว่าเขาค้างเจ้าของอีกละ
ยายก็ว่า แม่น ศูนย์ไผศูนย์มันเด้แต่ละอำเภอนี่
แต่ว่าแม่ออกแบบได้ดีดี สรุปสรุปในแปลงนี่ก็คือแม่ใส่ปุ๋ยหยังแน่ครับ
บ่อันใส่ตาน้ำมักนี่แต่ใส่ตาน้ำมักใส่ฝุ่นขี้ไก่เฮาเฮ็ดมักใส่นี่โอ้มานี่ยายสิได้กินเห็ดอีกได้บัดอันนี้แล้วแม่ลืม
ครับ ว่าแม่
ยายว่างระบบไว้ยายสิกินเห็ดยายสิขายเห็ดเกิดแล้ว
เอา บ้างระบบแนวไหนเอาครับ
ระบบนี่คือยายนี่ปลูกขึ้นนี่แล้วคนพาว่าปลูกแล้วก็ปลูกเห็ดใส่
ครับ
ต้นย่างเฮานี่แล้วนี่ นี่ต้นย่างเฮา
ปลูกยางนา
ปลูกยางหน้าแล้วไว้ก็ใส่เสื้อเฮ็ด
แม่ใส่แล้วบ่ครับ
แม่ใส่แล้วไปอบรมมาแม่ก็ใส่ไว้แล้ว
บ่ครับ
แม่ใส่แล้วแต่ว่า คนว่าต้องทำใจหน่อยเพิ่นก็ว่าปีถึงสองปีจังเกิด แต่ว่าเฮ็ด
อืม
เฮ็ดก่อนน่ะมันเกิดก่อนแล้วยายเกิดแล้วนี่
ครับ
ก็ได้เก็บกินแล้วนี่เฮ็ดก่อนมันสิมันสิน้ำอันนี้
ก็คือเอาเสื้อเอาเสื้อเฮ็ดมาหดไว้นี่บ่ครับ
แต่ว่า แมน
เงาเพิ่นนี่บ่
เงาก้นก้นก้นแล้วเพิ่นก็เอาน้ำเจือเฮ็ดโรยแล้วก็เอาฝุ่นมากบ
ครับ
เพิ่นว่าให้เอาใบนี่เอาใบย่างมันกบไว้มันสิเกิดเพิ่นว่า
โอ้ อ
แต่ว่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่าบ่หาแต่เสื้อใบย่างมันจะมีเสื้อเฮ็ดอยู่แล้ว
ืม
มันหมักหมมไปมันก็มีเฮ็ดเองเพิ่นว่า
ครับ
นี่ยายก็แตะกี้มีแต่สุมถิ่มจากให้สะอาด เจ้าไปเอาใบมันถิ่มมาเลยบ่มีเห็ดเขาว่าบ้านนี้ยายก็สิมันขูลง ยายก็บ่อันนี้มันเห็นเกิดเลยเด้บาด
โอ้
กินแล้ว
แม่แม่แม่อยากกินไว้แม่คือบ่บอกผม
ไอ้เนี่ยอะไร
นี่เดี๋ยวผมมีเสื้อเฮ็ดขายอยู่
ขายก็มาลองมึงแม่ ยายซื้อเองยายยังมักซื้อ
<laughs>
แต่ว่าใส่ไปแล้วเขาว่าต้นใหญ่บ่ค่อยจะเกิด
เอาแมนครับต้นที่มีอายุ
แมน
สี่ปีห้าปีขึ้นไปเพิ่นจะบ่ค่อยเกิดเด้อครับพี่น้องเด้อ
แมน นี่ล่ะมันสี่ปีแล้วนี่
ครับ
นี่ปีที่สี่ยายปลูก เพิ่นก็บอกว่าอยู่แต่ว่า เฮาก็ซื้อมาใส่เบิดเงินพันกว่าบาทซื้อใส่ซื้อแล้วบ่เกิดแล้วก็แล้วนี่ แต่ว่าต้นนี้เกิดแล้วนี่มันอ้อมไปนี่ตากจ้าเลยเฮ็ดกอใหญ่
โอ้เฮ็ดพอป่ะแม่
เฮ็ดเฮ็ดกอเฮ็ดกอ
โอ้เฮ็ดกอ
แม่แม่ก็ซื้อปนกันเฮ็ด เผิงเฮ็ดไข่เฮ็ดน้ำเซ่เฮานั่น
ครับ ฟังนี่ก็เป็นคอกคอกหมู
ฟังนี่ ไข่
ไก่ป่ะแม่
ไข่ได้
เลี้ยงไก่พร้อม
มันไม่เหลือกินไข่ไข่พอ
โอ
ต้นต้นนี้มันเหลืออยู่หน่วยหนึ่งมือนั่นเขามาเบิ่งงานก็ว่ามันเหลือตาใหญ่อีกแบบนี้จัง
้ เฮ้ย บ่แม่นเขามาลอยเก็บกินแล้วบ่แม่
โอ้ยมันโดกแกมันก็เริ่มเป็นปีแรกนี่
ต้นมังคุดก็ยังได้กินครับโอ
ได้กิน้มาโง่มาบัดสิโง่มาหมู่นี่นี่แต่แนวอยากแนวกิน ยายบ่ได้กินข้าวง่ายเด้ โง่มาทางบักนาวเฮาเด้บาดนี้
ครับ
บักนาวพักแตนถือไว้สู้หมอง
บักฮงบักนาว
นี่เบิด
อู้ ผักแป้นแม่คือหลายแท้
โอ้ย
แม่แม่คือเน้นผักแป้นครับ
อันคนมันกินหลาย
บ่ครับ
มันได้ขายดีพร้อม เขาจะเอาไปคั่นสม
โอ้ ว่าง่ายๆคือคนบ้านเฮานี่นิยม
แม่นค่ะ
แม่แม่คือดึงใบเพิ่นออกครับ
โอ้ยมันฝนตกมาหัน
บ่ครับ
ตกท่วมฝนตกมันหึ่มหึ่มตายไปละ
แต่งตกแต่ง
แม่นมัน เอ้ยดึงใบออกไฟมันดีซื้อ
บักพร้าวก็เริ่มเป็นแล้วเนาะแม่เนาะ
ข้าวก็เริ่มเป็นแล้วยายยังบ่ดูแลเห็นบ่
ครับ
มันแม่งมันแม่งเขามันก็บ่ได้บ่ได้กินเลย
โอ
เขาแล้วบ่ต้องปลูกบอกข้าวเฮ็ดยากสำหรับยายปลูกก็ได้กินดอก
้ บักฮุงเต็มสวน ผักแป้นนี่ก็โอ้
ฝนตกเดี๋ยวฟันกินเบิดละยายฟันกินเบิดจังหวะ
ยางยางมาฮอดนี่ก็ได้เก็บบักนาวขาย
เดี๋ยวบักนาวขายเนี่ยมันตลอดเนี่ย
ครับ บักนาวเต็มเลย
แบบมาบริบูรณ์บาทสี่จ้าเนี่ย
ครับผม อ๋อ เอาแม่น้อยครับ
จ้า
เอาฝากพี่น้องเนี่ยจักหน่อยครับสุดท้าย เกี่ยวกับอ่าประโยชน์กับ การที่เฮาเฮ็ดผสมผสานหลากหลายจังซี่นะครับ
จะบอกว่า เพชรเศรษฐเกษตรผสมผสานหลายอย่าง มันก็มีดีอยู่ แต่จะฝากให้ว่าถ้าจะเฮ็ดจะ ปลูกคือย่าย
ครับมันดีจังได๋เอามีประโยชน์จังได
ประโยชน์นี่แล้ว
ครับได้หยังแหน่
ก็ได้อยากได้กินไม่หยังก็ได้กิน เขาอยากกินหยังเขาก็ปลูกกันนั่นแม่นบ่ปลูกแล้วก็ได้กินได้ขายพร้อมเหลือกินเขาก็ได้ขาย แจกพี่แจกน้องก็สำคัญที่ดีสุดๆคือย่ายนี่ปลูกแล้ว พี่น้องไม่ยามไม่หยังเขาก็บ่ได้ซื้อของฝากเด้ย่ายเอาของในสวนฝาก
ครับ เก็บบักฮุงบักบักนาวบักหยังให้
แม่นบักฮวงบักนาวฝาก
ครับผักแป้นผักเปิ้น
สุดยอดเลย
นั่นแม่เนาะ
แม่น
คนมากก็ได้แบบว่ากินของอาหารปลอดภัย บักนาวบักนาวแม่ขายหน่วยจักบาทเนี่ยครับ
โอ้ยบักนาวหน่วยละสองบาท
โอ้
เขาเจ้าก็ไม่เสียเอง
ว่าครับ เก็บเองเฮาถาเด็ดนั่งเอาเงิน
แม่น
อย่างเดียว
แม่นอันนี้ อันนี้ปลูกเล่นซื่อๆเขาว่ากล้วยไข่มันปลูกได้บ่ยายเดี๋ยวมาปลูกร่องบ่
ครับปลูก
กล้วยไข่กำแพงเพชร
ปลูกได้คือกัน
ปลูกได้คือกัน
โอ
จังซี่แล้วนี่มนปลูกมนซับกันไปเขาว่าเป็นหยังก็ปลูก มนก็ไปมันบ่มีหน่วยยายก็ปลูกไปมันก็มีหน่วยยายเนาะ
ครับ โอ้เข้าท่าแห้ง เงินเต็มพื้นที่เลยเนาะแม่น้อยเนาะมีแต่ของมีแต่อัน
มีแน่อยากแน่กินแล้วโอ้ยมาทางใดได้กินได้ขายวัด
ครับผมเอาเดี๋ยวขออ่านสองทางการติดต่อหน่อยครับแม่ครับ แม่มีเฟซมีเฟิร์สบ่ครับ
มีเฟซมีหยังแต่มีแต่เบอร์
ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดแปด
ครับ
ศูนย์แปดแปดหกสี่สาม แปดสี่สองหกนี่คือเบอร์ยายเด้อ
ครับ
ได้ติดต่อมาซื้อกล้วย
อ่าให้อยากซื้อกล้วย
ได้ซื้อกล้วยซื้อดอกไม้ยายแล้วเดวิลาคัตเตอร์
ครับเบิ่งป้ายเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นนะ ป้ายหยังแหน่รางวัลหยังแหน่เยอะแยะมากมายเลยเอา
แม่นจนว่าจื้อไม่ได้ยายจนว่าจื้อไม่ได้
ครับ เอาใครสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงานได้เด้อครับเด้อเอาแม่น้อยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่น้อยที่ให้เยี่ยมชมนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่ายอ่าสพกอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร นี่ครับ ฝึกอบรมลูกค้าพักชำระหนี้เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เติมหนัง